นี่แม่เจ้านางมาแก๋งผักปังใส่ป๋าดุก ปกติเปิ้นจะแก๋งใส่จิ๊นส้ม แต่แม่เจ้านางบ่กิ๋นของหมักของดอง แก๋งใส่ป๋า ผักปังเจ้า ผักปัง ผักปังของตางเหนือ อีสานเปิ้นฮ้องหยัง ผักปัง ผักปังเหมือนกั๋นนะ คนภาษากลางเปิ้นก็ฮ้องผักปังเหมือนกั๋นนะคะ เออ ผักปัง แต่ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าผักปัง ผักปังนะเจ้า แก๋งใส่เกลือ แก๋งใส่ผงปรุงรสเจ แค่เอี้ยเจ้า แล้วบีบ เดี๋ยวบีบบ่าขูดใส่ ใส่พริกแก่นเดียว ใส่หอม กระเทียม ตะไคร้ มะเขือส้ม จิ้มก่อน อือหือ อร่อยแซ่บ แก๋งสุกแล้ว เฮาก็ใส่น้ำมะกรูดลงไป แหนมบ่ปอใส่ก้อมก่อเจ้า ก้อมก่อ อาจจะเป๋นผักอีตูหรือแมงลักก็ได้นะเจ้าเน่อ เรียบร้อย